อาโล สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ และในที่สุดคลิปที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงกันแล้วนะครับ ไม่ใช่ Minecraft ห้าร้อยวันนะ แต่เป็น Bed Wars ร้อย ตานั่นเอง ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็น อี พี สอง ของ Minecraft Bed War ร้อย ตานะครับ แล้วก็คลิปนี้มีคำหยาบคายนะครับ เพราะฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับผม ซึ่งผมบอกเลยนะว่า อี พี ที่หนึ่ง กับ อี พี ที่สอง เนี่ยมันห่างกันประมาณ เจ็ด เดือนแล้วครับทุกคนฟังไม่ผิด มันห่างกัน เจ็ด เดือนเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยหลายๆคนน่าจะคิดถึงกันนะครับ เพราะว่ามันห่างกันนานขนาดนี้ แต่ว่าในวันนี้ทุกคนได้ดูกันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Deltarket กันด้วยนะครับ กดหรือยังกดหรือยังถ้าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยงั้นเราไปดูคลิปกันเลยดีกว่า let's go
เออแบบพี่มาเรีย
เออมันมันจะถอยเก้าอี้ไปเลยเว้ย
แบบลากไปเลยอะแล้วแบบ
ทำไมเวลามึงแพ้มึงไม่ลองร้องแบบพวกพี่อายุเท่าไหร่กันครับสิบห้าครับ
ร้องแบบพวกพี่อายุเท่าไหร่กันนั่นน่ะ
เอ่อลองแบบพวกพี่อายุเท่าไหร่
ไม่ไม่เออ
พี่อายุเท่าไหร่กันครับ
<laughs> ไม่
เออยศ เอ็มวีพีบวกบวกช่วยเหี้ยอะไร
ต้องแบบเวลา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 แพ้กันต้องร้องเว้ยร้องแบบ
กูกูหัวเราะกลับไปตาน้ำมากเลย แม่งกูจะเกิดกูกลายเป็นกูกลายเป็นจีจีกับป๊อปแล้วเว้ยกูจะกลายเป็นจีจีกับป๊อปละ
นี่อารมณ์ คืออะไรอ่ะหัวร้อนเหรอ
เหี้ยใช่ไหมจริงๆกันป๊อปอย่าเอาไอ้นั้นกลับมาเลยกูว่า
เอ้ยกูตกเอ้ยกูใกล้ไปถึงไอแอมเมอรัลแล้วนะ
วันเธอสิ
กูซื้อแท็บแบบอันนั้นก่อนนะกูซื้อแท็บแบบทำให้ตาบอดก่อนเพราะว่ากูว่าคงไม่มีใครที่แบบล่องหนที
ไม่มี ไม่มีจริงๆเหรอวะมันมาแล้วนะพอด
เออก็ไม่มีใครล่องหนทีไงกูซื้อแท็บแบบทำให้ตาบอดเฉยๆไอ้เหี้ยเหมือนเก่งอะไอ้สัตว์เหี้ยนี่ก็เหมือนกันเหมือนเก่งอะมึงอะ
พอดกูตกพอด
ไม่นะเดียว เขาล่างสู่โหมดวอร์โซนนะเหี้ยเขาสีน้ำเงินก่อนนี่กูแค้นสีน้ำเงิน สีเหลืองกันเตียงหนาเกินไป
โอ้สีเหลืองกันเตียงอย่างหนาเลย
ไอ้เหี้ยคือนี่กู
ไอ้เหี้ยหลุมอากาศ
ไอ้ยากูได้เพชรมาสองนี่กันเอาไปทำอะไรไหมเพชรสองทำอะไรได้ไหมวะ
เฮ้ยมันมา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 
แม่ง แล้ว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 
มันขุดทางบ่เหี้ยชิบหาย
แม่มึงไอ้สัสทำตัวเหมือนตอนที่แล้วเลย
คิดว่ากูต่อไปไม่เป็นเหรอวะ
เร็วต่อไปเลย
ไม่มีบล็อกเลยว่ะ
อีก
เอาปั๊บปั๊บ
หาย
โอเคกันไม่ตายใช่ไหมกูก็ไม่ตายเหมือนกันไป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  <laughs> ไม่นะ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอ้ย
ไอ้เหี้ยกูแด้งมาโดนหลุมอากาศโอ้ย
เอ้ยเหลืองมาเหลืองมาเชี่ยทาทาไค
ไอ้เหี้ยกูขอ
ทาทาไค
กูขอร้องว่ากูอย่าตกอีกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูหล่นกูแค่กูกระโดดกระเด้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันกันกันโอ้ชิบหายกูไปซ้อนไม่ทันว่ะ
กูตกแล้วกูกระเด้งโดนหลุมอากาศไอ้สัตว์แล้วก่อนหน้านี้เหี้ยกูก็ตกแล้วก็ไปโดนหลุมอากาศไอ้เหี้ยสวยเดียว
พอดพอดพอดไปเดี๋ยวกูไปจัดการให้มึงมึงรอซ้อนไม่ใช่รอซ้อนเดี๋ยวกูไปซ้อนให้
ไม่ไม่เหลืองมาเหลืองมาเดี๋ยวกลับบ้านก่อน
เอาแล้วเหลืองมาหากูแบบนี้
ก็ใช่อะไรเหลืองมาหามึงเลย
ไม่เป็นไรกูฆ่ามันตกตายแล้วนี่
โอเคโอเคไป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 กูขนนั่นก่อนกูกูได้มาเล่ามา
เฮ้ย
ไอ้เอ้ยบ้าน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังยังยังอยู่ยังอยู่โอเค
ฮะ โอเคเพิ่งสามทุ่มสิบสามอยู่เลย
พอสมึงได้เกรดเยอะกว่ากูเว้ย
อ่าแล้วมึงได้เกรดเท่าไหร่
กูได้สามเอ้ยกูได้สองจุดสองสามเว้ย
สาระ
สองจุดสองสามเหี้ยเป็นเด็กเกเรเอ้า
เอ้า
เย็ดแม่ให้กูคุยเรื่องเกรดก่อนไม่ได้เหรอวะ
สัตว์ไอ้เหลืองควยบักหามึงอ่ะนาตาชาโรบานอฟเหรอไอ้เหี้ย
เอ
เกมไม่
ทำไมเกมตึงยังอ่ะไม่ตึงแล้วเนี่ยจะตายแล้ว
โอ้
แม่งไม่มีแท็บด้วยเมื่อกี้
ไอ้เบิร์ด ถูกไหมเบิร์ดมันปิดไมค์แล้วเบิร์ดไอ้เหี้ยเบิร์ดแม่งทิ้งเพื่อนไอ้เหี้ยแม่งเบิร์ดเบิร์ดแม่งนิสัย
มึงอย่างนั้นเบิร์น
กูรับไม่ได้
เหลืองมาหนึ่งตัวมาแล้วนาตาชาเหรอมึงอ่ะ
แล้วเบิ้ลไปไหนแล้วนี่ อยากให้ตายนี่
เขาตายโดนนาตาชา
แมงเม่ากูหายกูใส่เลี้ยงไว้ในกบเรา
แล้วเบิ้ลปิดไมค์ทำไมอ่ะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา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 กูว่ากูจะฟังเพลงร็อกสักหน่อยแล้วก็ตัวเทพแล้วสุดท้ายไม่ต้องเสียงแตกว่ะที่ผา
นั่นแหละไอ้นั่นแหละไอ้จังหวะที่เพื่อนไปหาเพลงนั่นแหละ
เออ
โคตรเฮียเลยสัส
เหี้ย
เหลืองมานะเหลืองมาบ้านนะ
เคเบิลมันอยู่ข้างหลังมันกำลังจะมาแล้วเบิร์นเบิร์นเบิร์นมันมาแล้วนั่นนั่นแหละอย่างนั้นไม่นะ
เบิร์นเบิร์นเบิร์น เบิร์นอยู่ด้านหลังมึงเบิร์น โอ้ยเบิร์นสู้ ไปนะเบิร์นเบิร์นเบิร์นเก็บสู้กับนาตาชาได้
เฮ้ย เฮ้ย
นาตาชาอานาตาชา
กระจกหกด้านไอ้เหี้ยอ้าวเราคุยเรื่องเหี้ยอะไรกันต่อเมื่อกี้
คุยเรื่องเกรดกูได้สองจุดสองสาม
มึงตอแหลไอ้เหี้ยเหี้ยแหละ <laughs> วันนั้นเหมือนกันเนาะคือถึงโรงเรียนมึงอาจจะดูแบบครูแบบครูแบบครูนั้นนะแต่ว่าครูบางคนเขาก็สูงอายุแล้วไง
นี่ได้เกรดสามจุดแปดเจ็ดเพราะอย่างนี้หรือเปล่าวะกัน
มาเรียน
แปดเก้าไหมอ่ะแปดเจ็ดอ่ะ
แปดเจ็ด
เนี่ย
อ๋อ
ก็ได้มาจากอาส่วนแรกนะการบ้านการบ้านนี่คือเรียกว่าส่งเอาง่ายประมาณประมาณหกสิบเปอร์เซ็นต์นะส่งตรงส่วนอีกสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะคือส่งเลทเลทของกูหมายถึงว่าส่งวันสุดท้ายที่ได้ส่งสุดท้ายของเทอมอ่ะของเทอมนะ
ได้ยังไงวะพอดกูไม่เคยทำอย่างนั้นเลยนะ
อ๋อ
แล้วก็แล้วก็เลยสอบไปแล้วแล้วก็เข้าส่งเว้ย
เอา
ดูแต่พอดนี่ดูตาดูตา
เฮ้ยเฮ้ยน้ำเงินไปบ้านน้ำเงินไปบ้าน
ไม่เห็นมีอ๋ออ๋ออ๋อเชี่ยละ
สามัค สามัคคีคือพลังไง
พัง
เชี่ยไอ้เชี่ยแก่สัส ไอ้เชี่ยแม่งมีการมาหลอยหลังกู
เหี้ยลุมแดกเป็นนกอีแร้งเลยสัส
หลอยหลังกูเหรอมึงอ่ะไอ้เชี่ยน้ำเงินก่อนดิ
ไอ้เหี้ย ไอ้เบิ้ลไม่เงียบเลยอ่ะเบิ้ลอย่างเงียบดิ
เบิร์นอย่างเงียบ
ไม่ก็ฟังเพลงอยู่ไง
ฟังไปแล้วก็พูดไปด้วยไง
ไม่
เอ้ยเหี้ยใบเหรอใบเด็กเหรอใบเด็กเหรอฮะดูตัวเหี้ยแหละ
ถ้ากูโดนบูลลี่กูโดนบูลลี่
กัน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 เอ้า
อะ เอามาแล้วมาทางไหนเนี่ย
เห็นไหมมันกลัว จบแล้วไอ้เหี้ยกูบอกแล้วมันจบตั้งนานแล้ว
ไป
โอ้ โทรศัพท์ตก
ไอ้พอดไอ้พอด
ไปวิ่งวิ่งวิ่งในการ
กูขอโทษพอด
มันไล่ล่ากู
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พอด
มันล่ากู
หาตามไอ้พอด
ช่วยด้วยเพื่อนช่วยด้วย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 
โดดออกไปเลยไอ้
พอดเลยร้อย
เออมึงโดดไปเลยกู cover มึงอยู่
เอาไอ้นี่พอดเอาไอ้นี่ไม่มีที่ไปพอดไม่มีที่ไปนะ
กลับบ้านกลับบ้านไอ้เหี้ย
กลับบ้านไม่ได้มันยึดบ้านอยู่
กลับมากลับมาเจ๊
ไปไหน
กลับกลับวะ
กูว่าเราต้องสปาร์ต้าว่ะ
มันยึดฐานเราอยู่ไม่ใช่เหรอมันมันอยู่
ไอ้เหี้ยมัน ไอ้เหี้ย
ไอ้ เข้าไปเลยไหมกูว่า
เหี้ย กลัว
ไหวนะ
ไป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 สปาร์ต้าไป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 สปาร์ต้าเลย
ลุงเป็นอีแรงงั้น
โอ้ยโอ้ยเออเอออีแรงอีแรง
ลุ
มันก็อยากเข้าไปรู้มันก่อนอยู่
ง
เอ
โอ้
อสู้ได้สู้ได้มาเลยมาเลยอีแรงอีแรง
กูได้กูได้
โอ
อีแรง
้ ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะยึดฐานพี่เฮ้ยเฮ้ย
โดนโดนโดน
น้องอายุสามสามสิบแต่ยังแจ๋ว
เดี๋ยวมึงอย่าไปไล่มันอย่างนั้นเลย
ไม่ไม่กูแค่ขู่มันกูแค่ขู่มันมันเห็นกูมันก็หนีแล้ว
โอเค
เหี้ยโคตรเสี่ยงเลยตอนที่กูตีเตียวพอดอะเหี้ยน้ำเงินมาน้ำเงินมาน้ำเงินมา
มันไม่รู้ว่าฐานมันแตกแล้วไอ้การ
เวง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 
มันแค้นมัน
มึงอย่าไป
เขากูไปแล้วกูไป
<laughs> น้ำเงินนะคิดผิดแล้วนะทำทำมา
เดี๋ยวมึงอย่าไปกูขอร้องกูไอ้
ทำไมว่าทำไมพวกมึงถึงอยากให้กูอยู่ขนาดนั้นวะ
ไอ้พอไม่ มันกลัวเขาแม่
ไอ้เดือดสองคนไม่ไหวนะเหลือ yellow yellow อิตาเลีย
ว่าเราควรไปดูไปซื้อไปซื้อด้วยไปซื้อแบบผู้ลุมสปาร์ต้ามาแล้วก็ยึดเดมอนเว้ย
นี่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 อยู่นิ่งๆให้มันมานี่เราแค่ยืนนิ่งๆเว้ยพอมันมาปุ๊บเราก็ลุมทันลงทันมันเลย
ปาต้าแม่งเลยไง
ไม่เชื่อกูใช้แผนยืนนิ่งๆพอด
โอ้ใช้แผนแบบ
นี่มันกลัวนี่นี่มันกลัวนี่มันกลัวนี่นี่มันกลัวนี่
เน็ตค้าง
อ้าวมันตกไปแล้วสองตัวเลยตัวเดียวตัวเดียวนี่หว่า
ตายแล้วบุแสดงว่ามัน
อ่ะแล้วกู
ก็มึงตกเหรอ
เออ
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
สุดยอดเลยสุดยอดเลยนะ
น้ำเงินน้ำเงินไปหมดแล้วเว้ยเดียว
ไอ้ยาแล้วเหลือสีเหลืองไอ้ป๊อตจะทำไง
แค่หินปูนอย่าไปกลัวเออกูไปขูดหินปูนแน่มึงอ่ะมึงเจอกูขูดหินปูนมึงแน่เดี๋ยวอย่าพึ่งนะใจร่มๆก่อน
อ๋ออย่าเพิ่งเหรออย่าเพิ่งเหรอโอเค
มันมามันมามันมา
แล้วมึงจะไปตีเตียงกูทำไมเตียงกูแตกแล้ว
ไอ้โง่ไอ้เหี้ยโง่มึงอ่ะไป
ไม่โง่อะไร
ดีแล้วกูไม่ตายเนี่ย
ไม่โง่ใช่ไหมไม่โง่ใช่ไหมไม่โง่ใช่ไหม
โง่กว่ามึงอีกกัน
เหี้ยเลยนะ
กูไม่ได้ด่ามึงโง่กูแค่บอกว่ามันโง่กว่ามึงอีกเพราะฉะนั้นมันความฉลาดเท่าๆกับกูเพราะกูโง่มึง
เหี้ยอะไรเนี่ย
เข้าใจไหม
มึงคุยเรื่องเหี้ยอะไรกันเนี่ย
ถ้ามึงถ้ามึงเข้าใจถ้ามึงเข้าใจมึงจะมึงจะมึงจะอ๋อเว้ยมันแล้วมึงก็จะเข้าใจว่ากูไม่ได้ด่ามึงเว้ย
เดี๋ยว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 มึงมานี่มึงมานี่มึงมาหากูนี่
แปะซุ่มแปะซุ่มแปะซุ่มแปะ
ไอ้สัตว์กูได้ emerald มาเก้าอันนี้อ่ะไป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 
เอามาทำอะไรอย่าโพดเอามาทำอะไร
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยว
อย่ามาแล้ว
เดี๋ยวกู
อ๋ออ๋อล่องหนเหรอโพดล่องหนใช่ไหม
แป๊บ เดี๋ยวมึงดูกูดูดูกูแป๊บ
ทางซ้ายมาแล้วอ่ะ
เดี๋ยว
ขวากันนี่มันขวา
มาเยอะ
อะไรพอด
เดี๋ยวเราต้องจัดการตัวนี้ให้ได้ก่อนนะเราถึงจะไปได้อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่มานี่มึงมานี่
ไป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 อืมจัดการเรียบร้อยฮะ
เอ อมึงเอาน้ำยาล้างหดไปก่อนมึงเอาน้ำยาล้างหดไปก่อนอันนึง
มันลงมาพอด
มาแล้ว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 
มันอยู่ด้านบนมาอยู่ด้านบนมาอยู่ด้านบนอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังนะเดี๋ยวฟังนะเดี๋ยวฟังนะ
น้ำยาล้างหดน้ำยาล้างหดเอาไป
เดี๋ยวบนฐานเลยบนมันอยู่บนฐานลงมาแล้ว
มึงว่าอะไรนะ
ฮะ
ใช่ปะวะ
อันนึงกูเอ้ยมันตกเหรอ
แล้ววิ่งซ้อนกันอย่างนี้แม่งกลัวตายใช่ไหมเลย
ตามตามมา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 ตาม
แล้วถ้ามันตามเราต้องทำยังไงพอดหันไปซุ่มแป๊ะหรือยังไง
ไม่
ไม่
แล้วถามมันอยู่ไหนนี่โอ้สีเหลืองเอาพอดแล้วกูไม่มี
โอ้
ender pearl
ขุดขุดขุดตีสวย
แป๊บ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 กูกำลังจะตายเพื่อนกูกำลังจะตาย wait wait แล้วเป็นควยเลยเรา
ไอ้เชี่ยกูจะตายเพราะมันกูตาย
กูตายแล้วเนี่ยกูตายแล้วเนี่ยกูตายแล้วเนี่ยเออ เฮ้
ตัวเหลมาก
ย มันก็บอกว่ามาครับนั่นเลย
ไม่แบบแบบแบบแนวอะแบบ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 แนวไหนแนวไหนไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เกมอะไรเว้ยไม่ใช่ว่าเกมอะไร
ไม่มันก็แนวแนวแบบแนวแนวอ๋อแนวนี่หว่า <coughs> มันต่อมาแล้วนะโอ้ตายอันนะสีเขียวอันนะไอ้ยลงมาก็ไม่บอกกูไอ้เวนเป็นไงกันได้ไหม
ไม่งอยู่ในเขตไอ้สัตว์กลัวบอกไปได้ชู้มึงพวกมึงจะเงียบทำไมเนี่ยเบิ้ลเนี่ยมึงจะเงียบทำไม
วิเคราะห์อยู่เออกูบอกว่ากูวิเคราะห์อยู่ฮัลโหล
เขียวไปนะ
เอ้า
เห็น
เหี้ยชิบหาย
เราต้องไปทำผันตัวไปทำ OnlyFans แล้วแม่งรุ่งกว่า
และ
ไม่ก็ OnlyFans ไงไม่จำเป็นจะต้องเป็นแนวนั้นอย่างเดียวก็ได้
อ่า
ถ่ายรูปแมวไง
เดี๋ยวกูไปแดงด้วยเดี๋ยวกูไปแดงด้วยถ้าใครบุกแรงนั้น
นี่ไงแม่งแบบแบบ
พอดมึงรีบมาเสริมเลยถ้ามึงเสริมได้มึงเสริมเลย
ฐานมันแตกแล้วเบิ้ลกูทำให้ความปรารถนามึงเป็นจริงละ
พอดดีมากเว้ยพอดไม่ต้องใช้คำว่าปรารถนาไว้พอดกูเกลียดปรารถนา
เดวระวัง
ระวังเฮียอะไรอะ
หรือว่าสปาร์ตาเลยไหมลงมาสปาร์ตาไปเล
แล้วสปาร์ต้าไม่บอกไม่เก่ากูสักคำเลยเฮียนี่เดี๋ยวมึงก็ตายอีก
ย เตะตายแล้ว
พอดบนฐาน
กูตายแล้ว
บนฐานกูไม่เห็นมึงหรอไอ้เฮียคิดว่ากูไม่เห็นมึงหรอไอ้เฮีย
โอ้โหเกี่ยวกับเราไม่เห็นเหรอ
พอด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 
ไปมึงได้แล้วไหมเพื่อน
เลื่อนเหลือหนึ่งหัวใจ
เอาไอ้บอลทองไปกินเอาไอ้บอลทองไปกินก่อน
กูมีแล้วกูมีแล้วกูมีแล้ว
โอเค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 
โอ้พอถ้ากูวิ่งมาลงมาหามึงไม่ทันนะเมื่อกี้
การมึง
พูดเลยนะตั้งแต่เล่นมานะเล่นมาเนี่ยสองวันเนี่ยไม่ชนะสักตาเลย
ชนะแล้ว
ชนะแล้ว
จริงเหรอใช่เหรอ
เออชนะแล้ว
เนี่ยเล่นมาทั้งหมดสามสิบห้าตาเนี่ยเราชนะอยู่ประมาณไม่ถึงสองตา
เกิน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 
เอามาเขียวเขียวเขียว
กูเห็นแล้ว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 
อืมเป็นที่อะไรหล่นไปหล่นไป
ทำอืม โอ้เขียวใหม่แล้วทางทางทางหน้าทางหน้า
ไปไปไปกูกำลังจะซื้อ
มันมันมาแล้วอย่ามาทำตัว
เอาชีสบอลกูไปแดกอืมเฮ้ย
เฮ้ยไม่ตกเลย
ไอ้ยาต่อสูงเหรอเพราะเราไปยืนตั้งรับนะ
โอ้โหเหี้ยโดดหลบด้วยสุดยอดว่ะเดี๋ยวแล้วมึงไม่อันนั้นดาบก่อนเหรอ
มาอันนั้นดาบอะไรไม่อันนั้นหรอก
ดาบดาบธรรมชาติ
ยากสองตัวเขาเขาบวกมึงนะเขามึงแตกแน่พอถ้ามึงไม่ไปถอยอะ
แล้วเดวไปไหนแล้วนี่
กูอยู่
พอสองตัว
กูอยู่บนกูอยู่ข้างบนแล้วไหนอะพอดอยู่ไหนเอ้ย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวโดนล้อมหน้าล้อมหลังแล้วเว้ย
ตายแล้ว
อืมอืมอย่ามายุ่ง
เอ้ยอะไรวะ
ขาดเลย
กับกูไอ้ควาย
ขาดเลย
อืม
ขาดแล้ววะ
เฮ้ย
โอ้
เนี่ยดูขาดละ
ไอ้เหี้ยปรมาจารย์
ตอนนี้เล่นแบบไหนเล่นแบบอยู่บ้านไหมเอาไหม
เล่นแบบอยู่บ้านก็ได้
เออกูเล่นแบบอยู่บ้านเรากูว่าเล่นแบบอยู่บ้านเราลุ่งกว่าเราชนะบ่อยๆเพราะแบบอยู่บ้านไอ้แบบอยู่บ้านนะกูว่า
เหี้ยยศ เอ็ม วี พี บวกกี่คนเนี่ย
กูว่านะ วี ไอ พี อย่างนี้ต้องมาลุมพวกเราแน่เลย
เนี่ยพอมาดูผู้หญิงคนนี้ด่ะสวยมากเลยเว้ย
ไหนวะ
ไหนวะ
แข็งนี่หน้านี่หญิงแกร่งเลยพอ
เฮ้ย นี่ไงหญิงแกร่ง
<laughs> มิคาสะ
เนี่ยหญิงแกร่ง
เออ
เดียวเป็นของหายากเว้ย
ไปเฮ้ยกูจะแกล้งพี่เคสักหน่อยโอ้
แกล้งอะไรวะแกล้งอะไร
ไม่อยากโดนแกล้งไหมเดี๋ยวกูแกล้งให้ดู
ทำไมพี่เคเย็นชาจังวะมึงพูดดังๆหน่อยดิ
เอาเอานี่กูพูดดังไม่พออีกเหรอดัง
น้ำเงินมายิงไฟบอลแน่เลย
แล้ว
อะไรอ่ะหรือว่าวันนี้หรือว่ามึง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 กำลัง
อืม
boring วะ
ไม่ไม่ไม่กำลังคิดอยู่เว้ยวันนี้เป็นพี่เคนักวิเคราะห์เว้ย
คิดอะไรอ่ะ
คิดว่าจะทำไงถึงจะชนะ
ใช่เอาฮาเว้ยเอาฮา
เฮียใครเนี่ย
อีห่ากูเอง
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ไอ้ผี
ไม่อะไรนะอะไรเนี่ย
กูก็เห็นมันมึงกันแหละ
ไอ้ผีเว้ยพอเฮีย
โอเคกูอัพ Iron Forge ให้แล
มันมันไม่น่ากลัวหรอกนะมันไม่น่ากลัวหรอกนะ
้ว
ไม่น่ากลัว
ตอนนี้กูอัพ Iron Forge ให้แล้วนะ
โอเคเดี๋ยวจัดการเลย
มันน่ากลัวตรงไหนวะกูถามจริงสวัสดีผู้
โอ้ย โอ้
ไม่
ติดตามใหม่
ยกูติดบ้านเด
สวัสดีผู้ติดตาม
เอาเอา
วมึงวางบล็อก
ใหม่ครับ
เอาเอา
ไอ้อะไรบอสอะไร
ไม่มึงวางบล็อกใส่กูไอ้
มึงอะวิ่งมาชนบล็อกกูเองโง่
ไม่ไม่แล้วตอนแรกอ่ะเนี่ยกูอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแล้วแล้วแล้วก็ถึงกูขยับไปอย่างเงี้ย
เอาหน่าพอสอะไรก็เกิดขึ้นได้เว้ยมึงอย่าโทษกูอย่างเดียวสิวะ
อี อีน้ำมันอะไรไหน
มึงไม่โทษเคเบิลก็ไม่เห็นมีใคร
อีพวกน้ำเงิน
ล้างเหลือง
ว่าเลย
กูนี่แหละจะว่าเพราะ
อารามอารามอารามทำงานอารามทำงาน
แวร์
กูลำดาบแม่งสัตว์
เฮ้ยเฮียไปไปมามาเคเบิลแม่งเล่นโหดกว่ากูอีกเนี่ย
โดนโดนเพื่อนกู
ไม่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 
โดนเพื่อนกูลำดาบคมๆไปไงล่ะไอ้เหี้ย
ไม่นี่คืออะไร ไม่ปฏิเสธ
ใครคนนั้นได้ก่อนไหมไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลย
โอ้อัพอารามโอ้ย
อารามใน อาร์ วี ป่ะ
นั่นมันอารัม
ใครทำเหี้ยน่ะ
พอดเมานี่ดีร้านพอดพอดไอ้ร้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยปล่อยกันดีกว่าเดี๋ยว
ได้ เราใส่
ค่อยค่อย
ฝากไว้ที่
ไว้ในกล่อง
ค่อยค่อยค่อยปลดปล่อยใช่ไหม
เพื่อนก่อนก็ได้ อ่าฮะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวเดี๋ยวใส่ไว้ในกล่องไม้ก่อนนะ
ค่อยหลั่งหลั่งสาร
ได้ได้ได้
กูว่าเราต้องบุกฐานสีน้ำเงินว่ะอยากบุกว่ะ
แต่มึงบอกว่ามึงจะเล่นแบบนี้ safe safe ไง
เออกูจะได้แบบ safe safe เว้ยแต่ว่าฐานสีน้ำเงินมันเอาหน้าเหี้ยแล้วมึงดู
ก็เห็นบอกอย่างนี้สุดท้ายก็ไปลุยทุกตา
พอด
ฐานสีน้ำเงินแต่น่ากินมากน้ำเงินมันต่อไปไหนมันนะ
ใครมี
โอ้ไข่
ต่อไปหาปลา
ดีมดีเฟนเดอร์ไข่นี้น่ากดจังไหนเพชรสักอันหนึ่งเหรอกันไม่มีอ่ะ
ไอ้ครีมระวังมึง
อ๋อนี่ไงมีแล้วมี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 อ้าว
ฐานมันแตกแล้วฐานมันแตกแล้วนะฐานสีน้ำเงินแตกแล้ว
อ่ะ
จริงเหรอ
อ่าเก่งมาก
กูเออกูกูกลัวมันแตกแล้วเดี๋ยวเราอันนั้นนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยอันนั้น
โคตรเหี้ย ไปพอสไปลุมจิกมันไปลุมจิกมันไปลุมจิกมันเร็ว
เหี้ยน้ำเงิน กูตาย
พอดโนมาพอดไหนๆมึงก็ตายแล้วมาเอาลูกโนมา
ไอ้สัส
โอเคตอนนี้มันเหลือแค่คนเดียวแล้วเว้ยกูจะเข้าไปกัดมันเหมือนเป็นนกอีแรงเลย
แล้วมึงรู้เหรอว่าอีกคนหนึ่งมันอยู่ไหน
ก็นี่ไงมันอยู่ที่ฐานมันเนี่ยเอาแล้วกูตาย
โอ้
โง่
เฮียพอดมึงย้อนเถอะเฮ้ย เฮ้ยมึงไอสอนมึงว่าเฮียไอ้เฮีย
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยคือมันไม่ได้พูดว่าโง่แต่มันโง่ นี่ไงพอมันอยู่ที่ฐานมันเลยเนี่ยเอา
พอ
มันตายแล้วมันแตกหมดแล้ว
เอามันตายแล้ว <laughs> โง่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเหี้ยอะไรตรงนั้นไป
ใครไปสรุปใครไปทำไมกูเห็นใครตก
แป๊บนึงนะเดี๋ยวกูติดงานอยู่แป๊บนึง
ติดงานว่ะมึงมีงานทำด้วย
ไอ้ยาติดงานว่ะ
อืม
อ๋อมึงตกงานแล้วเว้ยเหมือนกูอ่ะไปทำงานใหม่ดีกว่าเพราะ
แม่ ส่งเมีย
มีแค่แก้วเองอ่าเรื่องอะไรมีผู้หญิงผู้หญิงอะไร
อะไรนะ
อะไรนะว่าอะไรมึงนะ
หึ
ว่าอะไรมึงนะ
ตกใจ
ติดงานแชทกับสาวอยู่เปล่า
เออเออติดงานติดงานบอส
เออ
ถ้าพอสมีเมียจะเป็นไงวะกูตกใจกูตกใจ
เฮ้ยกูอยากไประบุ
เออใช่
คิดว่าคนอย่างพอจะมีเมียไม่ได้หรอวะ
มีได้แต่กูลืมไปว่าพอสก็มี
มีได้แต่
แปลกแปลกตรงไหนวะ
เออมันแปลก
มันแปลกตรงไหนก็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 ผู้ชายคนหนึ่งที่มีแฟนอ่ะมันแปลกตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ยใครโทรมาไอ้สัตว์มึงมึงนึกเหี้ยมึงโทรมาเนี่ย
<laughs> สั่นเลย
เหี้ยอะไรนี่กลุ่มเหี้ยอะไรนี่
เหี้ยอะไรเบิร์ด
เฮียกูอยากคามิคาเซ่มากเลยว่ะ
เหี้ยกูเพิ่งเห็นกลุ่มแล้วไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยผู้ชายแก้ผ้าอยู่เนี่ยไอ้สัตว์เหี้ยอะไรนี่
อ่ะระเบิด yellow แตกไหมนะอ๋อเหลือ green เหรอเอ้ยไม่ใช่เหลือใครเหลือเหลือเหลือ
เหี้ย
red
ไม่ไม่ไม่มึงมามึงมาอยู่บ้าน
เหลือเลสเหลือเลสกูฆ่ากูฆ่าเหลืองตายห่าหมดแล้ว
บ้านอยู่บ้านอยู่บ้านมึงมาอยู่บ้านมาอยู่บ้าน
เฮ้ยสีแดงไล่กูสีแดงไล่กูสีแดงไล่กูไม่มีทาง
กลุ่มเหี้ยอะไรนี่
เฮ้ยแดงมาว่ะเฮ้ย
เชิญกูเข้าหน่อยดิ
ฮะแน่ใจป่ะเดี๋ยวเชิญเดี๋ยวเชิญแป๊บ
ไม่ไม่ไม่ในเฟซหรือในอะไร
ในใน message
แล้วใครเชิญมึง
ไม่รู้อยู่ดีแม่ง
ไม่มึงก็ดูดิมันจะบอกอยู่ใครเชิญมึงอะ
กูไม่รู้ แป๊บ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 ไอ้เหี้ยตัวไหนเชิญเดี๋ยวกูตบเลยไอ้สัส
เหมือนนะมึงดึง
เฮ้ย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 พวกมึงอย่าเพิ่งต่อไปได้ไหมกูขอร้องแป๊บนึง
ไหนว่ากูดูก่อน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออมึง
อ๋อได้เวลากันเตียงได้
ไหนไหนเชิญกูเข้าดิเชิญกูเข้าดิ
แป๊บแป๊บแป๊บ
เวลากันเตียงด้วยน้อง obsidian
นี่ไง เริ่มโดน สม ไอ้เหี้ยโอ้ย
มันเป็นกลุ่มอะไรอ่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เหี้ยแม่ง มึงนี่หนามึงนี่หนา
ไอสัตว์มือบอล
ไอ้สัสกูกำลังกันเตียงด้วย obsidian เลย
โอ้ยเหี้ยแม่งอวดเมียไอ้สัตว์แม่งว่าแล้วทำไมวนวิดีโอคอลเหี้ยแม่งอวด
อันนั้นไหมเอา obsidian ไปวางกั้นฐานมันไหมเดี๋ยวกูทำให้กูมี obsidian อยู่
เออทำเหมือนมาตามเมื่อกี้ไงเมื่อก่อนไม่ใช่เมื่อกี้เมื่อเมื่อเมื่อตะกี้
เหี้ยกูไม่ ไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์ไม่ไรสัตว์
มาเหรอจะเอาหัวจะเอาหัวจะเอาหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา golem ไปวางฐานแม่ง
แป๊บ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 เออเออเดี๋ยวมึงเอาเดี๋ยวมึงเอาโกเลมไปวางฐานแป๊บนึงนะเดี๋ยวกู
นี่ไงนี่ไงเอา เอาโกเลมแล้วก็เอานี่ไปด้วย
เนี่ยมีมีมีธนูด้วยมีไอ้ fireball ด้วย
ไอ้เหี้ยมันฆ่า
มาเลยได้เลย
ไอ้เหี้ยมึงฆ่าเพื่อนกู
ไอ้เหี้ยกล้า
ตาย
ไอ้เหี้ยเราออฟ
ฆ่าเพื่อนกูเหรอ
เรา obsidian อ่ะหมดเลย
ไอ้ยา
โอ้ยยะโอ้ยยะ
อะไรนะมึงว่าอะไรนะ
ไปตีฐานแดงกันไหมกูมีน้ำยาล่องหนนะ
obsidian นั่นเหรอแปดอัน
ได้ได้ นามีงาไอ้เหี้ยแกง
ไม่พอหรอก
เฮีย
มันนั่นนะเนี่ยเนี่ยคือประตูมันมีแค่เนี้ยเนี่ยประตูมีแค่เนี้ยก็กว้างอยู่นี่หว่าเออด่านนี้ประตูกว้างมากเลย
โอเค เบิ้ลชนะมันใช่ไหม
ใช่ใช่ตกใจหมดเลย
เฮ้ยแต่ว่าถ้าเราถ้าเรากันไม่ถึง
แม่งก็วับ
เดี๋ยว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 กูไปตีฐานแดงฐานแดงกันด้วยอะไรเบิ้ล
นามี เออการด้วย end stone กันด้วย end stone เดี๋ยวจะไปยังเดี๋ยวเอา golem support
เดี๋ยวกู ขุดให้
เออเออกูกำลังจะไปแป๊บนึงกูขอกินน้ำยาก่อนนะ
แป๊บแป๊บเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูขุดลองดูขุดด้านในแป๊บนึงนะ
เหี้ยเหี้ยอะไรวะ
ฮะกูเห็นตำรวจเขาจะพูดกันฮะ
กูเป็นตำรวจเหรอ
มึงไม่ต้องถามเอาชนะมาได้ได้ก่อน
เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลกูถึงแล้วกูถึงแล้ว
เหี้ยอะไรวะ
support กูหน่อย
ได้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 ไอ้เหี้ยเหมือนอะไรอ่ะเหมือนมึงไม่รู้อ่ะว่าทำไมมึงถึงมีหำอ่ะแล้วมึงก็ถามอย่างนั้นแหละ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยสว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 ยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเออเดี๋ยวขุดเลย
ไอ้ ไอ้ไอ้
เออ
เหี้ยอะไรอีกวะ
อ้าวแป๊บนึงแล้วไอ้การแล้วแล้วไอ้การแตกตอนไหนนี่
เอาเข้าไป
เฮ้ยกูตาย
อ่า
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอาเอาเอาบทเย็นแล้วตัด
เบิ้ลสู้ๆนะอ้าวเข้าตายหมดเลยอ่ะ
ตัด
ไอ้เบิ้ล
กูอยากเป็นน้องเคเบิลเว้ยแต่มันเป็นไม่ได้นะกูต้องเป็นพี่เคขอบ
เบิ้ลมาดีดขมับกูหน่อยดิมาดีดขมับกูหน่อยดิ
นะไหนตบเดี๋ยวกูตบอยู่นิ่งๆดิเอ้ย อืมอื
เออ
ม
ทำ challenge เหรอ
เบิ้ลเอาเอาปืนเอาปืนลูกซองมาทิ่ม
ไอ้เหี้ย
ไปไปมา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 
เข้าปากกูแล้วก็ยิงหน่อยดิ
เฮ้ยมันมามันมันบุกบ้าน
เออใจเย็นก่อนเว้ยไอ้เหี้ยตาสุดท้ายเลยจบแบบนี้นะกูกูกูโกรธนะกูโกรธนะ
มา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 
ถ้าตานี้จบแล้วก็คงได้อีกตาหนึ่งอ่ะ
อ้า
หม
อ้า
ี
อ๋อ ที เอ็น ที เลยโอเคตานี้ตายแล้วเว้ยพวกเรา
ไม่ไม่นะสามก๊ก
เฮ้ยกูไม่ตกได้ไงกัน จังหวะเมื่อกี้กูไม่ตกได้ไงวะแต่พาราแค่ซานตู่ตายหาไปแล้ว
เฮียกูนี่แหละ
โง่
ไอ้เหี้ยนี่
กูชาเท่ไหมเผื่อเราชนะตูตันคามุไม่ไม่ไม่กูไม่หิวกูไม่หิวกูไม่หิวอ้าอ้าเพื่อนเพื่อนไม่รักกู
กูก็ตายเหมือนกันเนี่ย เดี๋ยวนี้ข้างบ้านกูปิดประตูเสียงดังมากเลย
อะไร พวกไม่พอใจไหม
ไม่ไม่ไม่แบบว่า <laughs> ยังไงอ่ะเขาด่ากันทุกวันเลยอ่ะ
อ่ะ
นั่นแหละแสดงว่าเขาไม่พอใจเว้ย
คนในบ้านนะคนในบ้านนะเขาด่ากันเองมาทุกวันเลย
เออแล้วคนข้างบ้านเพิ่งทะเลาะเลยกูอาบน้ำอยู่แล้วก็มีเขามาเย็ดแม่เลยเว้ยสุดยอดเลยผมปี
เกมเริ่มแล้วนะพวกยูยู
ไอ้เหี้ยกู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 ขาว
เฮ้ยเฮ้ยต่อมาครับต่อมา
เขาเฮียแล้วเว้ยคนข้างบ้านจอนแล้วนะ
ในการในการด้านบนด้านบน
จอห์นซีน่าเลยเหรอ
เออจอน
มันตาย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 
ไม่เบิ้ลกูอยากให้กูอยากให้ไอ้นี้มันเป็นของมึงมากกว่าวะ
ไอการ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 มัน cover กูดิ
ไม่ได้กูตายกูโดนตีตกกูตีได้มัน
อือหือ
เอาใหม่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 
เกือบทุบได้แล้วระวังน้ำเงินต่อมาฐานแล้วนะการเตียงด้วยกันการเตียงด้วยคน
เออไอ้
เฮ้ยเหลืองมาปะนั่นน่ะไม่ใช่
ใช่ ใช่ไหมไม่รู้
โค
เออกูมีเพื่อนแล้วใช่ไหมเบิ้ลมันคิดมากกูว่า
การร้องถูกก่อนมึงแพ้แล้วมึงแพ้กันแล้ว
Love somebody
บอสมึงโดน
ไม่กูร้องมั่วหรอ
เดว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 ด้าน
ไม่ไม่
เอ้ยกูเกือบไปถึงฐานมันแล้ว
หลังด้านหลังด้านหลังมึง
เออมึงร้องถูกเว้ยถูกแบบห้าสิบบาทไม่ไม่อย่างน้อยก็ถูกเว้ยพอ
แป๊บนึงเดี๋ยวใครสักคนอ่ะไปเป็นตัวบุกให้กูก่อนกูใกล้ตายแล้วกูมีอันนี้อยู่การการการระวังด้านหลังกูช่วยอยู่กูช่วยแตกคู่เลยกูเลือดเหลือแค่สามหัวใจเองวะเฮ้ยเฮ้ยมีคนมีคนปาไฟปาไฟ
กูกูกู อืม
ไปปาไปปา ไปปา
เรียบร้อยกูเคลียร์สีเหลืองคือเสียเหลืองเหลือแค่ตัวเดียวแล้วสีเหลืองอะ
โอ้โอ้โอ้เก่งมากเลย
สเลดติดคอไอ้เหี้ย
<laughs>
เหี้ยเหี้ยเลยพอสัตว์
เฮ้ยฐานแดงน่ากินมาก
มึงก็น่ากินทุกฐานนั่นแหละเพราะตั้งแต่กูตั้งแต่มึงเล่นมาเนี่ย
หน้าสวกหน้า
เออหาจบ
หน้าสวกครับ
อ่า
เฮ้ยดูแม่งหนีกูดิดูแม่งหนีกู กา
โอ้โหหก
Everybody love
หกอะไร
หกหกหกเดมอนหกเดมอน
อ๋ออ๋อ
โอเคงั้นมึงกลับบ้านก่อนงั้นมึงกลับบ้านก่อนอะไรทำ
แปลงเพศอ่ะ
Everybody love somebody <laughs> I love you วะมัม I love you วะมัมต่อไป
ไอ้เหี้ย โคเวอร์คุณหน่อยโคเวอร์โคเวอร์คุณหน่อยได้ไหม
ขุด
เดี๋ยวกูไปเดี๋ยวกูไปตีเตียงอันนั้นให้
เร็ว
กูขุดอยู่กันกูขุดอยู่
เบิ้ลเบิ้ล เบิ้ลอย่าเพิ่งยืนนิ่งเบิ้ล
ไม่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 กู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 ดูนาฬิกาอยู่
โอเคเดี๋ยวเผื่อมันตามกูมาไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูตกใจนะว่ามันตามกูมา
กูตีกูตีกูตีอืม
ไม่ไม่ไม่พอส
ไปถอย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 
เฮ้ยถอยเหี้ยอะไรกูตกใจอ่ะ
ตอนนี้เหลือฐานอะไรนี้นี่คือตอนนี้พวกมึงจะไปบุกฐานอะไรกัน
กู
แดง
แดงใช่ไหมกูมี ที เอ็น ที อยู่ไปไหมอีกสักรอบมา
ไปดิ
ไปอ่ะ
ตามเจ้มา
แป๊บนึงเนาะขอ
เนี่ยมึงบอกว่ามึงจะมีแฟนอ่ะมัน
ขอกันนิดนึง
อันนี้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เบิ้ลมาเก็บ
ไม่ได้หรอก
diamond ได้ไหมเบิ้ลตอนนี้ diamond ที่
ไป
ข้างๆฐาน
เดี๋ยวกูเดี๋ยว
เก็บเพชรให้
เราเยอะมาก
กูเดี๋ยวกูไปไปไปนี่กับมันเองพอดเดี๋ยวกูไปล่อซื้อมันเอง
เออเออ
โอเคเดี๋ยวกูหลุมอากาศไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยครั้งที่แล้วก็เบรกแต่ครั้งนี้ก็หลุมอากาศอีกคำใหม่เยอะแยะชิบหายตามโลกไม่ทัน
ต่อสูงเลยเพราะแต่คำที่อยู่กับพวกเราตลอดกาลคือหมู
โอเคแล้ว
ไปอ่ะ
ไอ้กัน
อะไรอ่ะอะไรระเบิดอ่ะ
เดี๋ยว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 ปิดปิดทางปิดทางปิดทางขึ้นสูงเลยขึ้นสูงเลยขึ้นสูงเลย
อะไรวะแล้วแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มุมนี้แหละพอดดีเลย
เดี๋ยวต้องต่อมาตรงนี้ไอ้เชี่ยแล้วแม่งอันนี้ช่วยอยู่
ไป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 อัพ อัพให้ละอัพอัพอยู่ให้ละ
ไม่ไม่ไม่เอาพอดเดี๋ยวเดี๋ยวกูเองกูเองกูเอง
ไอ้เหี้ยวางแล้ววางแล้วเตียงโผล่แล้วเออแตก
แตก
สวย
ดอกนึงอ่ะไอ้เหี้ย
กำลังไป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 
โอ้โดนกูตีไฟบอลกลับหาร้องเอา
<laughs> โอเคเหลือแดงอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้น
นี่ยุครุ่งเรืองนี่ยุคสามก๊กไอ้สัตว์มึงพวกมึงทำอะไรไม่ได้หรอก
ไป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 
เฮ้ยตานี้มันเหมือนมันเบ่งบีบให้เราชนะอีกแล้วว่ะจะเป็นเหมือนตาที่แล้ว
เรื่องต่อไป
อย่า
แล้วไหมวะ
อย่ามองโลกในแง่ร้ายเว้ย
ไม่ไม่ตอนนี้
อย่าอย่า
ตอนนี้เราสุดท้ายเราสุดท้ายตอนนี้เราแบบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูกูมี ที เอ็น ที อีกรอบกูมี ที เอ็น ที อีกรอบเดียวไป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 
อ่าถ้ามีที เอ็นทีอีกรอบก็ระเบิดอีกรอบสิครับ
ก็ระเบิดแล้วไปเลยสิคะ
แตกไปดิ
อ่าจากไปดาว
โจโฉไอ้สัตว์
พอดมาแล้วไอ้การจะตายแล้ว
ไปเลยเดียว
ถ้า ถ้าไอ้การหมดหน้าที่แล้วเดี๋ยวกูสานต่อเอง
กูขอมึงอ่ะมึงเหรอไงอะมากูอ่ะ
ไปไหนแล้วเนี่ย
กูเหรอ
วางที
อีกตัวหนึ่ง
เอ็น ที พอ เอาตายแล้วเอามันเตียงมาแตกแล้ว
ไม่ เตียงมันแตกแล้ว
มามาตอนนี้โคตรคึกอะบอกจริงๆอะโคตร
อีกตัวหนึ่ง
เฮ้ย
คึกอะ
ต่อเฮ้ยเชี่ยมันต่อไปบ้านเราไปบ้าน
ชนะแน่ เฮ้ย
อะไรมันถึงบ้านเราแล้ว
อ๋อ
มันต่อไปบ้านเราไหมอ่ะเอา
อ่ะ yes เอ้ยเล่นตั้งนานไม่ชนะพอจะตาสุดท้ายปุ๊บชนะเลยเวนโอเคครับทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเกม Minecraft Bed War ร้อย แมตช์นั่นเองนะครับผมถ้าทุกคนชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Deltarket กันด้วยนะครับถ้าอยากให้มี อี พี สามเนี่ยก็กดไลค์กันเยอะๆนะครับผมและในวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย